มันเป็นเรื่องเล่าของไอ้แป๋ง ไอ้แป๋งนี่มันเป็นคนชอบดูหนัง เวลามันไปดูหนังมันก็ไปคนเดียวแหละครับมันไม่ชอบไปกับเพื่อนหรือว่าไปกับใครหรอก ด้วยความที่ว่ามันให้เหตุผลว่ามัน เวลาไปกับเพื่อนไปกับคนอื่นเนี่ย เวลาไปดูแล้วมัน ไปคุยกันไปอะไรเนี่ยมันก็เลยไม่ไปกับใครเวลามันไปดูหนังมันก็ไปคนเดียวของมันเนี่ย ไปดูหนังที่โรงของมันนะ ที่โรงที่มันเคยไปดูนะ ทุกวันนี้โรงหนังมันไม่รู้ว่าเขามันเป็นยังไงนะครับ สมัยก่อนนะมันโรงหนังก็จะเป็นโรงโดดๆโดยเฉพาะ แต่ทุกวันนี้เวลาคนเขาไปดูหนังนะ เขาจะไปดูตามห้าง โรงหนังมันจะอยู่ตามห้าง ก็ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนมันจะเป็นโรงหนังเป็น ตั้งอยู่โดดๆนะ แต่ทุกวันก็ไปดูตามห้างกันนั่นแหละ ไอ้แป๋งก็ไปดูหนัง สถานที่ที่มันไปดูหนังก็ไม่อยากจะบอกแล้วว่าเป็นที่ไหนเดี๋ยวมันจะเสียเขา มันก็ไปดู ที่โรงหนังแห่งนี้ ก็เข้าไป ที่แรกก็ไม่มีอะไรหรอกที่แรก ปกติเวลาเข้าไปดูโรงหนังมันก็จะมืดไปหมดเนาะ ก่อนที่โรงหนังจะ ก่อนที่หนังจะฉายนะก็อาจจะมีแสงสว่างอยู่บ้างนะแต่พอเริ่มฉายหนังนะทุกอย่างจะมืดไปหมดมองไม่เห็นอะไรนะ ก็เห็นแต่จอภาพหนัง ที่เราเห็นกันเนี่ย มันก็เข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นกับมันมันรู้สึกว่า มันผิดสังเกตนะครับ มันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ก็เห็นบ่อยมากนะครับ ผู้ชายคนนี้ เป็นชายวัยกลางคน ไม่รู้เป็นอะไร เวลาไปนั่งอยู่ที่ไหนเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่ามันเห็นผู้ชายคนนี้มานั่งอยู่ข้างๆมันนะครับ ถ้ามาอยู่ข้างๆก็อาจจะอยู่ข้างหน้าบ้าง หรือไม่ก็อยู่ ข้างหลังอะไรประมาณนี้ เวลามาจากโรงหนังก็เหมือนกันนะหมายความว่าเวลามันจะ ไปเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้หรือว่ามันออกมา จะไปซื้อ น้ำซื้ออะไรกินเนี่ย มันก็เห็นผู้ชายคนนี้อยู่เรื่อยอยู่เรื่อยๆนะ มันก็จำหน้าได้ด้วยแหละแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเห็นบ่อยอย่าง คือก็ไม่ได้พูดจาทักทายอะไรกันหรอกแต่ว่า เห็นบ่อยบ่อยบ่อยมากนะครับ จะออกมาเข้าห้องน้ำจะออกมาข้างนอกซื้อขนมซื้ออะไรเข้าไปกินนะ เป็นเห็นทุกครั้งนะ ไปครั้งสองครั้งมันก็ ไม่คิดอะไรหรอก มันก็ไปดูที่โรงหนังโรงแห่งเนี่ย ก็ประมาณว่า จะเป็นโรงหนังที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านมันอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่ว่ามันก็เริ่มผิดสังเกตแล้วแหละ เพราะว่า เข้าไปโรงหนังทีไรเนี่ย ไม่ต้องเห็นผู้ชายคนนี้ทุกครั้งนะครับ เห็นหน้าชัดด้วย ถึงแม้ว่า โรงหนังจะดับไฟเห็นแต่จอ หนังที่ฉายออกมา เวลามันชำเลืองมองด้านข้าง เป็นเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ชัดทุกครั้งนะครับเห็นจำหน้าได้นะ จำหน้าได้ว่าเขาเป็นหน้าตาอย่างไง นั่นแหละเป็นอย่างไร มันก็เริ่มรู้สึกว่ามันผิดสังเกตแล้วแหละครับ เพราะว่ามันไปดูหนังโรงนี้ทีไรเนี่ย เป็นต้องเห็นผู้ชายคนนี้ทุกครั้งนะ มันก็เริ่ม ถามพวก เด็กเก็บตั๋วเด็ก หน้าประตูว่า เนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นยังไง มันก็เริ่มถามเขานะครับ เขาก็บอกว่า เขาก็ไม่เห็นนะ พวกเด็กเก็บตั๋วหนังนะพูดถึงมันไปถามเขา ถ้าไม่มีใครนะ มันก็เริ่มรู้สึกว่ามันก็ช่างหัวมันเถอะมันก็คิดแค่นั้นนะ แต่ว่ามันก็เริ่มผิดสังเกตแล้วแหละ เพราะว่าเวลาเข้าไปดูโรงหนังนี่อะไรอะ เป็นต้องเจอผู้ชายคนนี้ทุกที ทีนี้ก็อยู่อยู่มาวันหนึ่ง มันก็ อ่านข่าวใน หนังสือพิมพ์ เกี่ยวกับโรงหนังแห่งนี้แหละ ปรากฏว่าข่าวที่มันเจอนะครับมัน ทำให้มันเกือบจะช็อกไปนะ ข่าวก็คือว่า โรงหนังแห่งนี้ มันมีคนถูกฆ่าตายแล้วไปทิ้งที่ในห้องน้ำนะครับ สาเหตุก็ ตำรวจเขาก็ยังสาวหา ฆาตกรไม่ได้นะ แต่ว่า เมื่อหลายปีที่แล้วนะ มีคนไปเจอศพ ผู้ชายวัยกลางคน เขาก็มีรูปให้ด้วยนะ ในหนังสือพิมพ์นะที่มันอ่านนะ เป็นรูปหน้าคน เป็นคนคนเดียวกันครับ คนคนเดียวกันกับที่มันเจอในโรงหนังนะ ในโรงหนังที่ มันเจอบ่อยๆนะนั่นแหละ หลังจากนั้นมันก็ เริ่มรู้สึกว่า มันจะไปทดสอบด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งนะมันคิดว่านะ คิดว่า ถ้าเจอทีนี้ก็คงจะใช่แหละครับมันคิดว่า พอไปมันเข้าไปนั่งที่โรงหนัง เจอเหมือนเดิมครับ เจอผู้ชายคนนี้ มันก็คิดแล้วว่ามันถูกผีหลอก หลังจากนั้นมันก็ออกจากโรงหนังมาแล้วก็ ไม่ไปดูที่โรงหนังแห่งนั้นอีกที